สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันจันทร์ที่ 9 ธันวาคม 2556 ค่ะ
มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำพสกนิกรชาวไทยร่วมรับเสด็จสมเด็จพระมหาสังฆราชเทพวงศ์แห่งราชอาณาจักรกัมพูชาเนื่องในโอกาสเสด็จเป็นประธานสงฆ์ในพิธีสวดพระอภิธรรมถวายแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและเป็นประธานมหาพุทธาภิเษกพระกิ่งชินบัญชรรุ่นบารมีสองแผ่นดินค่ะ เมื่อเวลา 19:39 น.ของคืนที่ผ่านมาที่วัดทับไทรในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอโป่งน้ำร้อนนายเก่งเดชเข็มทองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพระครูสถิตธรรมานุวัฒน์เจ้าอาวาสวัดทับไทรในพระอุปถัมภ์พร้อมประสบนิกรชาวจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงได้ร่วมรับเสด็จสมเด็จพระมหาสังฆราชเทพวงศ์แห่งราชอาณาจักรกัมพูชาพร้อมคณะเกจิอาจารย์จากประเทศกัมพูชาที่เดินทางมาร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกโดยมีพระราชจันทโมรีเจ้าอาวาสวัดบุรพาพิทยารามอำเภอท่าใหม่เจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีฝ่ายมหานิกายพร้อมคณะสงฆ์ในจังหวัดจันทบุรีเข้าร่วมพิธีณศาลากาญจนาภิเษกวัดทับไทรในพระอุปถัมภ์ จากนั้นสมเด็จพระมหาสังฆราชเทพวงศ์แห่งราชอาณาจักรกัมพูชาได้เป็นประธานในพิธีมหาพุทธาภิเษกพระกริ่งชินบัญชรรุ่นบารมีสองแผ่นดินเนื้อสำริดโดยมีเกจิชื่อดังจากประเทศไทยและประเทศกัมพูชาจำนวนมากเข้าร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลในครั้งนี้ ในส่วนของวันนี้ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีพระครูสถิตธรรมานุวัฒน์เจ้าอาวาสวัดทับไทรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนำคณะสงฆ์พร้อมด้วยนายธินรัตน์สัจจาพิทักษ์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 จันทบุรีนายทองทศมหามนตรีผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีและข้าราชการพนักงานลูกจ้างประชาชนและพุทธศาสนิกชนรอให้การต้อนรับการเสด็จมาของสมเด็จพระมหาสังฆราชเทพวงศ์แห่งราชอาณาจักรกัมพูชาที่เสด็จประกอบศาสนกิจเผยแพร่พระพุทธศาสนาและโปรดญาติโยมพร้อมเยี่ยมชมระบบการทำงานของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีจากนั้นภายหลังเสร็จสิ้นการประกอบศาสนกิจที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีแล้วสมเด็จพระมหาสังฆราชเทพวงศ์แห่งราชอาณาจักรกัมพูชาพร้อมคณะได้เสด็จเยี่ยมชมระบบการเรียนการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจันทบุรี อธิการบดีพร้อมด้วยผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนำอาจารย์ข้าราชการพนักงานนักศึกษาร่วมรับเสด็จพร้อมด้วยนายเฉลิมพลศักดิ์คำนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างมาร่วมรับเสด็จด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ไวยกูลทองอารามรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีถวายสักการะและกล่าวถวายการต้อนรับการเสด็จในครั้งนี้สมเด็จพระมหาสังฆราชเทพวงศ์แห่งราชอาณาจักรกัมพูชาได้ทรงบรรยายธรรมแด่ทุกท่านที่เข้ารับเสด็จจากนั้นสมเด็จพระมหาสังฆราชส่งมอบพระบรมสารีริกธาตุแด่รักษาราชการแทนอธิการบดีผู้ช่วยศาสตราจารย์ไวยกุลทองอารามและส่งมอบพุทธสิริมงคลแก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์สิริชัยประทีปฉายอดีตรักษาราชการแทนอธิการบดีรองอธิการบดีผู้ช่วยอธิการบดีคณบดีนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างและคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมและชุมชนจากนั้นจึงเสด็จยังคณะนิติศาสตร์เพื่อเจิมหนังสือและเสด็จเจิมป้ายศูนย์อาเซียนศึกษาด้านศาสนาและศิลปวัฒนธรรมและเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีเป็นลำดับต่อไป ต่อมาในช่วงบ่ายที่พุทธมณฑลจังหวัดจันทบุรีพระราชจันทโมลีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีเจ้าอาวาสวัดบุรพาพิทยารามพร้อมด้วยคณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรีคณะกรรมการหน่วยวิทยาบริการจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ร่วมกันถวายการต้อนรับในการเสด็จเยือนและประกอบศาสนกิจของสมเด็จพระมหาสังฆราชเทพวงศ์แห่งราชอาณาจักรกัมพูชาโดยมีหัวหน้าส่วนราชการและผู้เกี่ยวข้องร่วมถวายการต้อนรับหลังจากพระราชจันทโมลีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีถวายเครื่องไทยทานแล้วได้จัดให้มีการบรรยายเกี่ยวกับการจัดตั้งและฉายสไลด์ถึงประวัติความเป็นมาหน่วยวิทยาบริการมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดจันทบุรีเมื่อปีการศึกษา 2551 คณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรีได้มีความประสงค์ที่จะขออนุมัติโครงการเปิดสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรการบริหารกิจการคณะสงฆ์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยณ วัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงตำบลจันทนิมิตรอำเภอเมืองจันทบุรีและมีความประสงค์ที่จะเปิดการศึกษาให้แก่พระสังฆาธิการในระดับปริญญาตรีเพื่อส่งเสริมการพัฒนาในด้านการจัดการเชิงพุทธเพื่อการพัฒนาการบริหารการปกครองคณะสงฆ์ต่อไป ต่อมาเมื่อมีการประชุมพระสังฆาธิการจังหวัดจันทบุรีได้มีมติให้ดำเนินการเสนอโครงการเปิดหลักสูตรประกาศนียบัตรการบริหารกิจการคณะสงฆ์และขอจัดตั้งหน่วยวิทยาบริการคณะสังคมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเปิดสอนการศึกษาระดับอุดมศึกษาซึ่งขึ้นตรงต่อคณะสังคมศาสตร์โดยการสนับสนุนจากพระสังฆาธิการในเขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรีได้ดำเนินการเปิดสอนณวัดไผ่ล้อมตั้งแต่ปีการศึกษา 2552 เป็นต้นไป ซึ่งที่ประชุมดังกล่าวได้มีมติเห็นชอบเพื่อให้เป็นไปตามที่มติที่ประชุมนั้น พระเทพจันทมุนีจึงได้มีหนังสือถึงเจ้าคณะภาค 13 และอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเพื่อขอจัดตั้งหน่วยวิทยาบริการซึ่งเรื่องดังกล่าวในงานต่างๆของมหาวิทยาลัยได้พิจารณาให้ความเห็นชอบและอนุมัติตามลำดับค่ะ